สวัสดีนะครับ อยู่กับพี่สันนะครับ ผมคนโคกรถไถทองคำนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านสะอาดนะครับ เจริญยนต์ อยู่ที่ แถวแถวอบตบ้านนานะครับอำเภอวชิระบารมีจังหวัดพิจิตรนะครับ เบอร์โทรก็เดี๋ยวก่อน ศูนย์หกหนึ่งห้าเจ็ดห้าห้าสองห้าหกนะครับ ช่างอัด โอ้อยากจะบอกว่าวันนี้มีของมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ พามาดูด้วยกันเลย
ไม่เคยแกะนะพี่
โอ้ เยอะเยอะ
นิ่มจริงนะครับผม
ตัวประเดิมตัวแรกเลยเหรอพี่เอ
เดิมเลย
หักหางมาแล้วด้วย
เท่าไหร่พี่ตามราคานี้เลยป่ะ
ตัวนูน เอฟ ซี ดี
อ่าสมมติ
เฮ้ย
แล้วโครงอ่ะพี่โครงก็หมื่นแปดห้าร้อย เอฟ ซี ดี
คงหมื่นแปดห้าร้อย ตัวนูน เอฟ ซี ดี นะครับ เครื่อง ร้อยห้า แอล เอ็ม
ถ้าเป็นร้อยห้ามาบูโร่มันจะแพง
กองทิปไม่ได้เหรอ
ของที่มีแล้ว
เอ้ย นิ่มมากนะครับตัวนี้ นับรอบได้เลยนะครับเดินเบา
ว่าเครื่องมันก็ไม่ได้ทำบ้านเรา
โอ้สุดยอดเลยนะครับ
บ้านเราก็
ผมชอบตรงนี้แหละยันมา
เครื่องโครงแยกนะพี่ เครื่องโครงแยกได้ ถ้าเหมารวมอ่ะมีส่วนลดไหม ส่งไหมเนี่ย
ผมก็ไม่ไกลมาก
ทำไม่ไกลมากเดี๋ยวก็มืด
<laughs> พระเอกพระเอกเลยแหละชอบอย่างนี้
อืม เอฟ ซี ดี นะหรือพี่สันจะเป็นพิมพ์พี่สัน
พิมพ์ลิสัน
พิมพ์
ส่งได้นะครับชุดนี้ เครื่องโครงนี่ก็น่าจะ เท่าไหร่เนี่ยสี่หมื่นหน่อยๆสี่หมื่นสองสี่หมื่นสามประมาณนี้ ส่งได้นะครับ โอ้สุดยอดไปเลยหาง ถือว่าไม่ค่อยมีมานะครับ
พ่อพ่อยังไงเนี่ย
<laughs> นิ่มมากนะครับชอบมากเฮ้ยคันเร่งค้าง เกือบไปแล้ว
ยกชุดก็ได้นะครับมีส่วนลดให้นะครับส่งได้แต่ไม่ไกลเกินนะพี่
โอเค
ถ้าไกลเกินไม่ไหว
นี่นะครับสภาพหาง
อันนี้ก็ขายนะห้าบาท ก็รู้สึกว่าจะมา
นี่นะครับเครื่องเยอะเลย
เอาติดชุดดีกว่ามั้งเนาะเรื่องไง
อันไหนอะไรอะไรนะพี่
ยันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวมีพี่เอาตรงนี้ก่อน
แต่ว่านิ่มทุกตัวเดี๋ยว
นิ่มทุกตัว
นิ่มทุกตัวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูราคาก็แล้วกัน
เดี๋ยวจะลองฟังเก้าศูนย์
อ่าลองฟังเก้าศูนย์เท่าไหร่ก็ได้พี่เก้าศูนย์เท่าไหร่เนี่ย
หมื่นกว่าบาทพี่
ติดได้ไหมนะ
แปดห้าร้อยพี่
หมื่นแปดห้าร้อยนะครับ อาทีเก้า
แปดห้าร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะฟังเสียงตัวนี้เหรอ
เท่าไหน
ตัวนี้เหรอ
ขอฟังตัวนี้หน่อย
สวยนะครับตัวนี้ อันนี้คือ อาร์ ที ร้อยสิบ ยังไม่พัดนะครับ คือตัวที่สองนี่ตัวตัวตัวแรกตัวแรก อันนี้ตัวแรกนะครับหางแดง อันนี้คือระบบของ อี ที ถ้าคนชอบ อี ที แต่ว่าชอบ ชอบทั้ง อี ที แล้วก็ชอบทั้ง อาร์ ที นะครับ ก็ตัวนี้เลยนะภายใน อี ที โอ้นิ่มมาก
นิ่มนิ่มครับนิ่มใช้ได้แจ๋วเลยนะแจ๋วเลย
พอละไม่ต้องฟังนะเครื่องกันนี้
ฟังเยอะนะ ถ้าอยากฟัง
เดี๋ยวซื้อถ้า ซื้อวันนี้พี่นะแถมฟรีมือหมุนทุกตัว
แถมมือหมุนทุกตัว
มือหมุนตัวต้องแถมมานะมือหมุนเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้ามามือหมุนไม่มี
แถมมือหมุนนะครับผม เอ้ย
ตัวไหนพี่ตัวไหนอีก
อ้าวเอาตัวไหนได้ตัวนี้ก็ได้พี่
เอาแบบ พี่จะนำเสนออันนี้เป็นอันนี้เป็นอะไร
อ่าเอา ได้
เก้าห้าเหรอ
เอาห้าพี่
เก้าห้าหมื่นหกห้าร้อย
อืมหมื่นหกห้าร้อยนะครับ
หกห้าร้อย
อันนี้เครื่องเดิมไหมครับ
ครับเดิมพี่
อันนี้ซ่อมไหมยัง
เดิมเลยครับอันนี้อันนี้ตัวนูนพี่อ่ะลองฟังตัวนูน
โอ้เดิม
อ่าบางตัวโนน
ก็ได้อ่ะ
ตัวนู้นหมื่นเจ็ดห้าร้อย
อ่าตัวนูนนิ่มเลยพี่
หมื่นเจ็ดห้าร้อยนะตัวโนนหมื่นเจ็ดห้าร้อยนะ
เครื่องเดิม ไม่ได้ล้าง
ใช่
ส่วนมากจะหาไม่ได้เลยนะครับ พวกคุณอีทีนี่เดิมๆหายาก
เนาะเดิมเดิมมาหายากครับ
หายากมาก
โดยนิ่มแน่นอนเนี่ยฟังแต่เสียง โอ้นิ่มมากนะครับ
นี่ครับ อี ที ตัวนูนเก้าห้าเดี๋ยวน้ำมันหมด
หมื่นเจ็ดห้าร้อย
หมื่นเจ็ดห้าร้อยอ่า
ห้าร้อย
อันนั้นตัวนูนนะครับตัว
เครื่อง
อ่าเป็นตัวธรรมดาก็ถูกลงมาอีกพี่
อ่าในตัวธรรมดานะครับ
อ่า
ธรรมดาหมื่นหกห้าร้อย
ครับหมื่นหกห้าร้อย
นิ่มอยู่แล้วแหละผมเล่นเลย
ไม่เคยแกะใช่ไหมพี่
ไม่แกะพี่เดิมเลย
เฮ้ย หาถือว่า
คัดมาล้วนๆข้อเดิมเลยพี่นี่
ถือว่าหายากนะครับ อี ที เดิมๆเนี่ย เพราะเครื่อง รุ่นนี้ประมาณกี่สิบปีนะพี่สี่สิบห้าสิบปีมั้งสี่สิบปี
ความ เนาะครับเกิดมาก็เห็นแล้วอ่ะ
ใช่
ใช่
นิ่มเหมือนกันนะครับ
นิ่ม นิ่มเหมือนกัน
เพียงแค่ไม่นูนแค่นั้นเองแต่ว่าเสียงเหมือนกันเลย
ใช่
แต่อยากนูนหาอะไรเคาะนูนแน่
<laughs> เออนี่นี่นี่ผมอยากดูตัวนี้นี่นี่นี่
ตัวไหนพี่สัน
นี่นี่นี่
ไอ้ตัวนี้เกรดส้ม
ติดไหม
อี ทีร้อยสิบ
โอ้ไม่ติด <laughs> คนบอกว่าอยากได้ของถูกอ่ะ
คนคนหมุนหัวเราะเลย
ตัวตัวตัวไหนต่ำสุดพี่ในในแก๊งนี้
<laughs>
แต่แก๊งนี้ใช่ไหมพี่เกรดมันจะเป็นเกรดซ่อมไป
อ่า
อี ที ร้อยสิบอ่ะหมื่นสอง
อ๋อ
อืม
ซ่อม
ถ้าเป็นเกรดซ่อมครับ
สอง
แต่ก็นิ่มทุกตัวนะครับ
ตัวละหมื่นสองเนี่ยครับมีมีหมื่นสอง
ร้อยร้อยสิบมีไหมพี่ อี ที
อี ที มีตัวนี้พี่
ไหน
มีตัวนี้
อันนี้เบอร์
หมื่นแปดห้าร้อย
เท่าไหร่พี่สัน
หมื่นแปดห้าร้อยเพิ่มอีกนิดหน่อยได้ได้
หมื่นแปดห้าร้อย หมื่นแปดห้าร้อยอันนี้ อีทีร้อย
ได้สิบเอ็ดแรง
อ๋อหมื่นแปดห้าร้อย
พี่ก็ไม่ได้ซ่อมพี่
อืม
อันนี้แกะยังพี่
ยังครับ
โอ้ย
อ่านิ่มนะครับ ลูกลอกลูกปืนดังนิดเดียว กวางเกิงไม่มีดังนะครับ
หนึ่งแปดห้าร้อยนะครับ ก๊อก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 มากันเลย
ใช้ได้
นิ่ม
พอ
ไม่ต้องเร่งพี่เดี๋ยว มันหล่น เอาเป็นว่าฟังเสียงตอนรอบเดินเบาก็พอนะครับ และตัวไหนที่ว่าราคาสูงเขาหมด
สูงกว่าเขาหมดใช่ไหมพี่
หรือตัวตัวบนนู้นเลย
ตัวเป็นตัวบนนี้
อ๋อตัวตัวที่
ตัวนี้แพงที่สุดอยู่บนโครงนะครับ โอเคนะครับเครื่องก็ แล้วผมจะพามาดู
นี่เดิมไม่แกะ
เจ้าโลก เจ้าโลก หมื่นห้านะครับ อ่า ที เอฟ แปดห้า แอล เอ็ม นะครับผม ก็โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ร้อยห้า แอล เอ็ม สองหมื่นห้าร้อยนะครับ นะเราจะบอกราคา ประมาณนะครับตัวนี้นะ อาร์ ที เก้าสิบ ก็ประมาณ หมื่นแปดพัน นะครับ ถ้าเป็น อาร์ ที อาร์ ที ร้อยสิบ เดี๋ยวพาดูก่อน อาร์ ที ร้อยสิบ ไม่น่าจะมีนะครับ เฮ้ย อันนี้เจ้าโรค
อ๋อ อะไรพี่ตัวนี้ หนึ่งเก้า
เอ้ย มีร้อยยี่มาด้วยนะครับ
หนึ่งเก้าห้าร้อยนะ
สองเก้าห้า
มายังไง
อ่า
นี่จะดับไม่ดับดึง
พอ
อ๋อ
ชอบมากเลยร้อยยี่
ดึง
ดี ไอ นะครับ
ผิวพรรณดีเลยพี่
สีเดิม
ผมเห็นนกแวบๆอยู่
อ่านกมี
อ๋อ
เอาในเครื่องเดิมเหรอพี่
เครื่องเดิมครับ
เครื่องเดิมนะพี่สารตัวนี้
ผิวผิวสวยนะ
โอ้ ใช้ได้เลยนะครับตัวนี้
โอ้อันนี้อันนี้พี่เก็บเก็บ
สองเก้าห้านะครับ โครงโครงตัวนี้กี่พันนะพี่ สยาม โครงตัวนี้เท่าไหร่
เก้าพันครับ
เก้าพันบาท
เก้าพันบาทพร้อมล้อ
ผมรอเลย
เก้าพันบาทพร้อมล้อ
ใช่มีตัวตึงตัวต่อให้
อันนี้ผมก็ใช้อยู่นะที่บ้าน
โครงอะไรพี่
สยามเวกเตอร์
สยามแทรกเตอร์ นี่อยากเห็นตัวนี้เดี๋ยว
เตอร์
อ่ะลูกค้ามาแล้ว
อ้าวพี่หุ้มไปแล้ว
โอ้
อันนี้อันนี้จะเป็นงานบิวพี่
ขอเป็นงานบิว
อ่าอันนี้จะเป็นงานบิว
ยังไม่ได้แกะกล่องเลย
สองอันนี้อะไรนะ เอ็นทีร้อยสิบ
อันนี้ร้อยสิบห้า ร้อยสิบห้าพี่
ร้อยสิบห้าเหรอ
อ่าร้อยสิบห้าเป็นของใหญ่
โอเคนะครับผม เครื่อง
เติมมันไม่มี
อ๋อร้อยสิบห้าก็
เครื่อง เครื่องตัวนี้
หนึ่งพัน
สิบสิบเอ็ดแรงครึ่งร้อยสิบห้าพี่
สองหมื่นพัน สิบเอ็ดแรงครึ่งใช่ไหม
ครับ
กองใหญ่
ใหญ่
แล้วก็
สิบเอ็ดแรงครึ่ง
โอ้เท่าไหร่พี่
หมื่นสามห้าร้อย
โอ้หมื่นสามห้าร้อยนะ รุ่น เอ็น ที สิบเอ็ด
อันนี้คือเครื่องที่ทำเก็บตรงเก็บสีมาเรียบร้อย
เก็บสีมาเรียบร้อยโอ้สีสวยว่ะ
ใช่ซ่อมในบิวเรียบร้อยเลยพี่เนี่ย
อืม แต่ว่าติดไม่ได้
ติดได้
ยกไปเลยนะใครอยากได้ดึง
ติดได้ไหมครับ
ติดได้ไหม
ยกไปเลย
อยากฟังเสียงที่แบบว่าบิวมาแล้วนะ มันจะเป็นยังไง อืม ใช้ได้นะครับไฟเฟยติดหมด
อย่างไอ้ อย่างไอ้สแกน
นิ่มนิ่ม
เดี๋ยว
สายพานจระเข้ลูกโลก
เฮ้ย เออสภาพจระเข้จริงๆเลย ผมบอกแล้วสัตว์ที่ผมได้นะ
<laughs> ใช้ได้
ไอ้ตก
สองหมื่นพัน เอาลูกค้ามา
เออแล้วก็มาเล่นะ จะเอาไป
สองหมื่นพัน เก็บนี่ดูเครื่องก่อนนะครับ
พี่นะ
ก็ตัวนี้ อาร์ ที ร้อยยี่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ระบบธรรมดานะครับ
นี่ก็นี่ก็เครื่องซ่อมนะพี่นะฟิตใหม่รับประกันนะดู
อืม
อ๋อ
อย่างแต่เครื่อง
ร้านร้าน
เครื่องแบบนี้
ร้านผมเวลาฟิตเครื่องจะจะล้างภายในให้ใหม่หมด
น้ำมันเครื่องใหม่เลย
อ๋อน้ำมันเครื่องใสนะครับ
พี่น้ำมันเครื่องจะใสเลย
อื
ครับ
ม
ตอนนี้เท่าไหร่สองแปดห้าร้อย
สองแปดห้าร้อยลองฟังเสียงพี่นิ่มเลย
อาร์ทีร้อยยี่อาร์ทีร้อยยี่
มี มีรับประกันไหมครับ
มีรับประกันให้ครับ
กี่เดือนครับ
สามเดือนพี่
สามเดือน มีบริการรับประกันหลังการขายนะครับ
เฮ้ย
สุดยอด เน่มมาก โอ้อันนี้เป็นเพลาใหญ่จังพี่นกอะไรวะเนี่ย
ไอ้ นกตัวนี้
เอ้ย
เอสเค สิบสี่พี่
เอสิบสี่มั้งพี่เนาะ
สิบสี่
เอสิบสี่นะ เอสิบสี่
สุดยอด
หมดแล้วมั้งพี่เครื่องหมดแล้วนะ
นี่
ดูเครื่องจบไปแล้ว
นี่นะครับโครง โอ้โห สองหมื่นสองห้าร้อย
พี่ติดราคาหมดแล้ว
ติดราคาหมดเลยพี่ครับติด
ติดราคาทั้งหมดเลยใช่ไหม แล้วผม
แต่ว่าเครื่องน่าจะหมดแล้วแหละ ไป
ดูเครื่องไปแล้วนะครับผม
โอเคนะครับ โอเคนะครับผม เครื่องอันนี้จะมีนะ ท่านใดจะมาดูก็เรียนเชิญที่แถวแถวอบตบ้านนานะครับอำเภอวชิระบารมี อ่า จังหวัดกำแพงเพชร เอ้ย จังหวัดพิจิตร โอ้โห สันเนี่ย หรือโทรมาสอบถามเบอร์โทรนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าเจ็ดห้า ห้าสองห้าหก นะครับ โทรมาสอบถามก่อนนะว่ามีไหมมีไหมนะครับ ว่าอันนี้ก็มีร้อยยี่ หนึ่งตัวที่ว่าสวยๆนะครับ ก็ตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ